สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเตือนอะไรหน่อยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สั่งซื้ออะไรนะครับ ในแอปนะครับสั่งซื้ออะไรในแอป ตัวนี้เป็น yamahafinn 115 นะครับที่เกิดอุบัติเหตุมานะครับ ทีนี้ผมเข้าไปหาโช้คเนาะ โช้คเดิมมันคดนะครับ โช้คเดิมมันคด ไปหาดูโช้คนะครับ ก็ได้มาเขาบอกว่า ในโฆษณาเขาบอกใส่ 115i ได้นะครับ ใส่ฟิน 115i ได้ นะครับ ก็ดูแล้วมันก็คล้ายๆกันนะเนาะ ก็เลยซื้อมาใส่นะครับพอมาใส่แล้วมันสวมเข้าได้ครับแกนเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับนี่ของซื้อใหม่นะครับนี่ของเดิม แกนมันคดนะครับ ของเดิมแกนมันคด ที่แรกว่าจะซื้อแต่แกนก็ราคาเท่ากันกับซื้อใหม่ทั้งคู่ ผมก็เลยซื้อ ชุดใหม่มาใส่เลยนะครับคือลูกค้าเขาบอกว่าถ้างั้นก็ซื้อไอ้ทั้งกระบอกมาเลย พอซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับตรงหูโช้คเนี่ยครับตรงหูปั๊มดิสนี่มันไม่เหมือนกัน มันไม่เท่ากันน่ะ มันวางตำแหน่งที่ไม่เท่ากันแต่รูน็อตเท่ากันอยู่นะครับ รูน็อตเท่ากัน แต่ไอของใหม่เนี่ย มันเป็นของพวก Spark RX นะครับพวก Spark Nano มันจะออกมาข้างนอกนะครับไอหูเนี่ยมันจะขยับมาข้างนอกเวลาใส่แล้วเนี่ย ดูนะครับนี่เราสวมเข้าไปดูครับ นู่นครับ จานดิสกับ ปั๊มมันจะขยับเข้าไปข้างในหูมันจะขยับออกมาข้างนอกนะครับ หูยึดปั๊มนี่นะครับ ก็เลยกลายเป็นใส่ไม่ได้ ผมก็เลยจะแก้โดยการเอากระบอกเดิมเขาใส่นะครับ กลายเป็นว่าได้แกนใหม่แต่ได้กระบอกเดิม คือ มาเตือนท่านผู้ชมนะครับที่จะสั่งนะครับถ้า ในโฆษณาเขาบอกว่า พวก Spark RX Spark Nano แล้วก็ใส่กับ 115i ได้นะครับใส่กับฟินได้ใส่กับ Spark 115i ได้ Nano น่าจะใส่ได้ครับ RX Nano น่าจะใส่ได้นะครับแต่ว่ามาใส่กับ 115i ใส่ไม่ได้นะครับ ใส่คุณต้องแปลงตัวนี้นะครับแต่ก็แปลงไม่ยากหรอกครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแปลงสมมุติว่าถ้ากระบอกคุณเสียนะครับถ้ากระบอกคุณมันแตกแล้วคุณไม่ได้ใช้ตัวเดิม คุณก็สวมเข้าไปฟึบ คุณก็วัดครับ นี่นะครับสวมเข้าไปวัดระยะห่าง หาบูทมาใส่แล้วเปลี่ยนน็อต2ตัวเนี่ยครับ เปลี่ยนน็อตยึดปั๊มนะครับ หาบูทมาลอง เอาบูทมาลองครับ หาน็อตหรือหาบูทอะไรมาลองก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ปกติใส่เข้าไปแล้วระยะล้อก็เท่าเดิมนะครับ พวกบูทล้อพวกอะไรไม่ต้องแปลงนะครับแปลงแค่ปั๊มดิสครับเพราะว่าตัวนี้เขา ทำขยับออกมาข้างนอกนะครับ ส่วนตัวเดิมเขาจะขยับเข้าไปข้างในเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนครับนี่ครับ นะครับมันจะติดอยู่ข้างใน แต่ตัวนี้จะอยู่ตรงกลางนะครับเขาจะสร้างไว้ให้อยู่ตรงกลางนี่ครับ อ่ะ สรุปว่า ใส่ได้ครับถ้าแต่ต้องแปลงนะครับ แต่ถ้าใครไม่ใช่สายดัดแปลงสาย DIY ก็ หาซื้อตรงรุ่นนะครับ ดีกว่านะครับ อ่ะมาให้ดูแค่นี้ครับท่านผู้ชม เริ่มประกอบแล้วนะครับ เริ่มประกอบแล้ว ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยน กระบอกนะครับ แล้วก็จะใส่ชุดบังลมหน้าดูนะครับอ่ะ เอาไว้ติดตามในคลิปต่อไปครับท่านผู้ชมครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับ